สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกและท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP 2 คลิปต่อจากคลิปการปลูกมันฝรั่งครั้งที่แล้ว ซึ่งเป็นการเพาะหัวมันฝรั่งนะคะ ก็จะมีเทคนิคการปลูกมันฝรั่งแบบต่างๆ ในคลิปนี้ด้วยเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปติดตามมารับชมกันค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ สำหรับ EP 2 คลิปนี้นะคะ เมื่อเราเพาะหัวมันฝรั่งได้แล้ว ซึ่งวิธีการเพาะหัวมันฝรั่งก็จะแปะไว้ด้านบนค่ะ หรือว่าในกล่องรายละเอียดด้านล่าง ถ้าใครสนใจก็สามารถกดเข้าไปดูเข้าไปชมกันได้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะทำการเตรียมแปลงค่ะ ซึ่งวิธีขั้นตอนการเตรียมแปลงเป็นดังนี้ค่ะ นอกจากเทคนิคการเตรียมดินในคลิปแล้ว ก็ยังมีเทคนิคการทำให้หัวมันฝรั่งสวยกลมไม่บูดไม่เบี้ยว นั่นก็คือการแยกดินแยกหินแยกเศษไม้ออกจากในแปลงค่ะ ทำให้แปลงผักมีดินที่ร่วน แล้วก็ไม่เป็นอุปสรรคในการงอกของต้นแล้วก็หัวมันค่ะ หัวก็จะสวยกลมมนดูดีมากเลยนะคะ
ทีนี้ก็จะมาสู่ขั้นตอนสำคัญนะคะ นั่นก็คือการปลูก วันนี้ก็จะใช้หัวพันธุ์เป็นมันฝรั่งที่ก้อยได้เพาะไว้แล้ว เนี่ยค่ะ เพาะไว้แล้วจนมันมีหน่อออกมาแบบนี้นะคะ มันก็จะเกิดง่ายมากๆเลยแบบนี้ค่ะ ส่วนวิธีการเพาะมันฝรั่งนะคะ เดี๋ยวก็จะแปะลิงก์ให้ค่ะ สำหรับคนที่อยากรู้ขั้นตอนโดยละเอียดนะคะ ก็จะเป็นคลิปแยกอีกคลิปหนึ่งค่ะ เดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้ด้านบนหรือว่าในกล่องรายละเอียดด้านล่างนะคะ วิธีการเพาะ3หัว3หน่อ3กลุ่มนะคะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเรียกเนาะ เนี่ยค่ะ 1ที่ตรงนี้เราก็จะวางไว้เลย โดยระยะที่เราจะวางไว้เนี่ย เราก็จะประมาณสัก2คืบนะคะ 2คืบต่อ1หัว เพื่อนๆจะปลูกในลักษณะตะแคงแบบนี้ก็ได้ หรือว่าตั้งตรงแบบนี้ก็ได้ ตั้งตรงโดยเอาหน่อขึ้นด้านบนหรือว่าตะแคงแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้คือปลูกได้หลายแบบค่ะ ไม่ผิดนะคะ หรือเพื่อนๆจะถ้าหัวพันธุ์เนี่ยเราเกิดเสียดายนะ อยากจะให้หัวพันธุ์มันมี1หัวปลูกได้หลายชิ้นส่วนหลายต้น เราก็จะสามารถที่จะผ่าแบ่งครึ่งแบ่ง3แบ่ง4ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็ทาด้วยปูนขาว หรือว่าถ้าใครไม่มีปูนขาวก็สามารถใช้ปูนซีเมนต์ได้นะคะ เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อบริเวณบาดแผลที่เราเฉือนไว้ ถ้าเกิดไม่ทา หัวมันฝรั่งของเราสามารถที่จะเน่าได้ เกิดจากเชื้อราในดินได้นะคะ ถ้าทาไว้มันก็จะเป็นการป้องกันอีกชั้นหนึ่งค่ะ หรือถ้าเราไม่มีเวลาหรือเราไม่มีปูนขาวไม่มีปูนอะไรทั้งหลายแต่ที่เราจะทาเราก็ปลูกแบบหัวสดๆแบบเนี้ย หัวเดียว กลุ่มเดียว หน่อเดียว ได้เลยนะคะ ไม่ผิดนะคะ การปลูกผักไม่มีอะไรถูกไม่มีอะไรผิดนะคะ อยู่ที่ว่าเราถนัดแบบไหนมากกว่าเนาะโอเค เดี๋ยวก็จะปลูกแบบนี้นะคะ แล้วก็ตะแคงให้มันนอนลงเนาะหามุมดีๆที่เราชอบ โอเคแบบนี้ค่ะ ก็จะปลูกตะแคงมาด้านนี้เนาะเนี่ยค่ะ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายในการปลูกนะคะ เราก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยค่ะ แล้วก็เอาไว้อีกประมาณ 1 อาทิตย์ค่ะ ถ้าเรารดน้ำแล้วหัวมันโผล่ขึ้นมานะคะ ให้เราหาดินกลบทันทีเลยค่ะ เห็นว่าหลังจากที่เราปลูกลงดินแล้วประมาณ 1 อาทิตย์เนี่ยเขาก็มียอดออกมาประมาณ 1-2 เซนติเมตรได้แล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้มันฝรั่งจะขาดน้ำไม่ได้นะคะ ควรจะรดน้ำอย่างน้อยวันละ1 ครั้ง เพราะว่าช่วงนี้อากาศแล้ง ถ้าฝนตกหนักๆเนี่ยฤดูฝนน่ะเราควรจะปลูกในกระถางที่สามารถยกไปได้มากกว่านะคะ ถ้าไม่ได้ปลูกในกระถางเนี่ยจะปลูกในแปลงผัก ฤดูฝนควรจะหลีกเลี่ยงค่ะ ไม่ควรปลูกฤดูฝนเพราะว่าหัวมันจะเน่าค่ะ เดี๋ยวก็จะให้ดูยาวๆนะคะ เนี่ยค่ะ ตรงนู้นก็มีก็ปลูก3หลุมเนาะ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็ใช่นะคะ นี่ อันนี้ก็ใช่ ตรงนู้นก็ใช่
สำหรับคลิปการปลูกมันฝรั่งก้อยก็นำมาฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เดี๋ยวก้อยจะอัปเดตให้เพื่อนๆดูเป็นระยะระยะนะคะ รวมถึงวิธีการดูแลรักษามันฝรั่งด้วย ถ้าชอบหรือถูกใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ แล้วอย่าลืมกดแจ้งเตือนตรงนี้ด้วยนะคะ